สวัสดีค่ะทุกคน
กิริยาเรียน
วันนี้เราก็จะมาเปิดคลิปนะคะ อยู่ที่คาเฟ่ที่พะเยาค่ะ วันนี้เราจะมาเราจะมาทำอะไรกันคะ
ชาลี ชาลี วันนี้จะมา ถามคำถามทำให้พวกเรารู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามคำถามกัน
มาเริ่ม
อาจจะดำเนินรายการโดยคุณฟาริดานะคะ ทุกคนวันนี้เราไปทำเล็บมาด้วย
คำถามแรก
แต่ว่าเราไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดู
คำถามแรกไหม
คือมันดีมาก มันสวยมากนะ
เริ่มคำถามแรก
อืม คุณฟาริดาค่ะ คุณเป็นตากล้องได้ไหมคะ
ได้ไหม
เดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามกันเลยนะคะ ได้
อ่ะ
เล่นแอปเข้าเข้าออก
มาเริ่มคำถามกันเลยนะคะ
แล้ว ถ้าช่วงไหนว่างก็เล่น
คำถามแรกนะคะชื่ออะไรคะ
โอ้ไม่ต้องถามชื่อก็ได้มั้งคะ เพราะว่าใน
ทำไมล่ะ
YouTube ก็มีค่ะ
ไม่รู้วันนี้วันนี้คุณตื่นกี่โมงคะ
เดี๋ยว มันเป็นคำถามที่รู้จักกันใช่ไหมคะ
เขาสัมภาษณ์กันเป็นแบบดาราเลย
เออเออใช่ใช่คุณตื่นกี่โมงคะวันนี้
กี่โมง วันนี้ตื่นเก้าโมงค่ะ แล้วก็ ตื่นเก้าโมงแล้วก็เพื่อนนัดมาทำเล็บตอนสิบเอ็ดโมงค่ะ
อันนี้ไม่ได้ถามค่ะยังไม่ถามไม่ถาม
สวยไหมคะ
อ่าต่อไปนะคะอาบน้ำหรือยังคะ
คำถามอาบน้ำหรือยังออกมาข้างนอกก็ต้องอาบสิคะ
อ๋อถ้าเกิดไม่ออกนี่คือไม่อาบ
ไม่อาบ
แล้วก็วันนี้จะไปไหนหรือว่า ไปทำอะไรหรือเปล่า
วันนี้ว่าจะไปในเมืองค่ะชวนคนชวนชวนเพื่อนไป
คือมึงออกแล้วจ้ะ มึงบ่ได้อู้กับกูแล้วเหรอ
ตลาดริมควนค่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะไปที่ไหนคะ
พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้มีเรียนค่ะ
คุณเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
สิบห้ากุมภาค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วแล้วเกิดปีอะไร
ตอนนี้ ตอนนี้ขอไม่ระบุอายุนะคะ แต่เกิดปีสองห้าสี่หนึ่งค่ะ
ของขวัญในวันเกิดที่อยากได้คืออะไร
ของขวัญเหรอ ขอเป็นโอนเงินเข้าบัญชีได้ไหมคะ ผัวใหม่ค่ะ
จากข้อแปดทำไมล่ะคะถึงเลือกเป็นเงินเข้าบัญชี
ค่ะ
คำถามจากข้อแปดเมื่อกี้ทำไมถึงเลือกเป็นสิ่งนั้น
ก็เงินมันสามารถซื้อสิ่งที่เราต้องการได้ แต่ถ้าซื้อของให้อาจจะไม่ถูกใจเรา
ตัวหนังสือ A ถึง Z ชอบตัวไหนมากที่สุด
เรียนถึงแค่ชอบตัวเอ็นค่ะ
อืม เพราะอะไรคะ เพราะอะไรถึงชอบตัว N คะ เอาข้ามค่ะตอบไม่ได้ก็ข้ามค่ะ ต่อไปก็ ต่อไปกันก็เลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยคุณชอบเลขตัวไหนมากที่สุดหนึ่งถึงร้อย
ชอบเลขหนึ่งค่ะ เพราะชอบเป็นที่หนึ่ง ชอบอะไรที่แบบมาก่อน
อืม ชอบกินอาหารอะไรมากที่สุด
ชอบกินอาหารอะไรมากที่สุด ก็ปกติก็ทำสปาเกตตี้กินนะคะ
ผลไม้ล่ะ
ผลไม้เหรอ ไม่ชอบกินอ่ะ ไม่ชอบกินผลไม้อ่ะ
คุณชอบพูดภาษาอะไรเมื่ออยู่ในเมืองไทย
ถ้าอยู่ในเมืองไทยเหรอคะ
เออ
ก็ตัวเฉย
เรียน เรียนตอนนี้เรียนคณะอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เรียนนิติบัญชีค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
โตขึ้นอยากเป็นอะไรความใฝ่ฝันตอนเด็กๆอยาก อยากอยากเป็นโคโยตี้ค่ะไม่งั้นก็พริตตี้เอ็มซี
เขาบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เขาบอกว่า
หมายถึงว่าตอนเด็กๆอะโตขึ้นอยากเป็นแต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วก็
ฮะ
อะไรก็ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้ใช้คอมพิวเตอร์รุ่นอะไรอยู่
ตอนนี้ใช้ เอซุสค่ะ
สีอะไรที่คุณชอบมากที่สุดคะ
สีชมพูค่ะแบบนี้
บ้านคุณอยู่ที่ไหนนะ บ้านคุณอยู่ที่ไหน
อยู่ในใจเธอได้ปะ
<coughs> รายการวิทยุที่ฟังอยู่หรือเพลงที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้คือเพลงอะไร
เพลงที่ฟังอยู่ตอนนี้เหรอเพลงเยาวราชค่ะคุณคุณคุณดูกล้องด้วยค่ะเวลาที่คุณสัมภาษณ์ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ ต่อไปนิสัยคุณเป็นยังไงบ้างคุณคิดว่านิสัยคุณเป็นยังไง
อ๋อ
ไม่รู้อะค่ะต้องมาสัมภาษณ์
พอดีมีคนขอขึ้นแล้วเขาไม่บอก
การ์ตูนเรื่องโปรดที่คุณชอบดูมากที่สุด
เจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ
ใส่แว่นหรือเปล่าถ้าใส่แล้วสั้นเท่าไหร่คะ
นี่อย่างมันแบบมีกล้องบัง
ใส่ไหมคะ
จำไม่ได้อะ แต่ว่าใส่
อยากให้ถามเรื่องเกี่ยวกับอะไรมากที่สุด <laughs> อยากให้เขาถามเรื่องเกี่ยวกับอะไรมากที่สุด
อืมไม่รู้ว่า
งั้นก็คำถามต่อไปเลย คำถามที่มักให้ ให้คำตอบไม่ได้คือคำถามอะไร
คำถามที่ให้คำตอบไม่ได้เหรอ
เออ
เรียนจบไปแล้วจะทำงานอะไร
ทะเลาะกับพี่ๆน้องๆบ่อยไหม
ไม่ค่อยทะเลาะค่ะ ส่วนมากขอตังค์มากกว่า
อืม เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองไหม
<laughs> ไม่นะ
ใส่เสื้อสีอะไรอยู่ตอนนี้
ตาบอดสีแล้วค่ะ
เคยมีคนชมว่าน่ารักหรือว่าหล่อบ้างไหม น่ารักหรือว่าหล่อไหมหล่อ หล่อหล่อดิ
ไม่ไม่เคยมีคนชมอ่ะ
อ่า ต่อไปหลงตัวเองไหมคิดว่าหลงตัวเองไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
เปิดทีวีดูบ้างหรือเปล่า
อืมไม่เคยแตะเลยอ่ะ
มีฉากไหมคืออะไรไม่มี อันนี้คำถามข้ามไป เป็นคนขยันปะคิดว่าเต้เป็นคนขยันไหม
บางครั้ง
ระหว่างนอนกับเล่นเน็ตเลือกอะไร
นอน
หนังล่าสุดที่ดูคือเรื่องอะไร
ล่าสุดที่ดูเหรอ เสียงรักรักเลี้ยงลูก
อ๋อเวลาอยู่บ้านชอบแต่งตัวหรือยังไง
อยู่บ้านชอบใส่ชุดนอนแล้วก็นอนค่ะ
เวลาออกไปเที่ยวล่ะ
ออกไปเที่ยวก็แต่งบ้างไม่แต่งบ้างแต่ถ้าอยู่ไปเที่ยวกับ คนรักหรือว่าแบบเพื่อนอย่างนี้ก็แต่ง
เวลาเพื่อนชวนไปเที่ยวมักจะกินอะไร
กูเปิดวิจัยแล้วคิว
ฮะ
กูเปิดวิจัยแล้วหน้ากูเห็น
เวลาที่เพื่อนชวนอะไปเที่ยวมักจะไปกินอะไรกัน
กูหาในกล้องเอ้า คิวจนกัน
ไปกินกาแฟค่ะ
ปิดปิดจบ
กลัวผีหรือเปล่าเคยเจอหรือเคยเจอไหม
หืม
กลัวผีหรือเปล่าเคยเจอไหม
ก็แต่ก่อนกลัวแต่ตอนนี้ก็กลัวค่ะ
แล้วเคยเจอไหมเคยเจอผีไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยเราจะไม่พูดถึง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กินกาแฟอยู่ค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ค่ะ
เบื่อไหมตอนนี้
ก็ไม่นะ
มีคนออนไลน์กี่คนอ่ะ ตอนนี้มีคนออนไลน์กี่คน
ไม่ดูได้ไหมข้ามค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ข้ามนะเพราะว่ามันถามว่าใครบ้าง วันนี้โดนพ่อแม่ว่าหรือยัง
อืมยังไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะวันนี้
เกลียดคนขี้ฟ้องไหม
คนขี้ฟ้องเกลียดไหมถามว่าเกลียดไหมอืมรังเกียจมากกว่า
อยากบอกรักใครไหม
ก็ รักทุกคน
ตอนนี้มีคนที่ชอบอยู่หรือเปล่า
ไม่มีอ่ะเพิ่งอกหัก
ถ้าคำถามจากคณะนั่น กูขอตายก่อนละ
คอนเทนต์คอนเทนต์ร้อย
ร้อยคำถามร้อยคำตอบ
ร้อยคำถามร้อยคำตอบ
ต่อไปเริ่มต่อไปข้อที่ห้าสิบเอ็ดเลยนะเพราะว่าข้อที่ห้าสิบ
ข้อที่ห้าสิบเอ็ด
มันเป็นแบบว่าคือใคร
ค่ะรีบๆถามเถอะค่ะเวลามันจะ
แล้วคำถามที่ห้าสิบเอ็ดนะคะก็คือ ข้ามเถอะเพราะว่านี่มันถามว่าเพราะอะไรถึงชอบคนนั้น
เพราะอะไรถึงชอบคนนั้นเหรอ
เพราะว่าตัวบอกตัวยังไม่มีคนที่ชอบก็ข้าม
ก็ข้ามมัน เออมันไอ้นี่
เอา โอ้ยอันนี้ก็ข้ามเถอะกล้าทำความสนิทกับเขาไหม อันนี้ก็ข้ามเนาะ จากข้อข้อที่ห้าสิบสามก็ข้ามเถอะเพราะว่ามันจากข้อสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าชอบ อะไรวะ อยากให้มีฤดูอะไรในประเทศไทยมากที่สุด
อยากให้มีฤดูอะไรเหรอ
อืม
ฤดู ที่มันพอดีอะ
ตอนนี้อยากได้อะไรมากที่สุด
<laughs> ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ณตอนนี้
อยากให้ทุกคนมีความสุข
เพื่อนเราแอบชอบแฟนเราอยู่จะทำยังไง
ถ้าเราแอบชอบแฟนเราเหรอ
เออ
จะทำยังไง
เออ
เออเลิกคบกันค่ะ
เพื่อนกับแฟนเราแอบคบกันทำไงดี
ก็ปล่อยให้ แอนิมอลสูญเสียกันเถอะค่ะ ไม่สู้ค่ะ
คำพูดติดปากคำพูดติดปากที่มาใช้
ว่าซัน
โอ๊ยเครียดโอ๊ย
ต่อไปเริ่มคำถามที่ห้าสิบหกนะ เคยเข้าเว็บ
แม่งเอ้ย
ต้องห้ามหรือเปล่า
จะจบปะเนี่ย
ต้องห้ามก็
เว็บต้องห้าม
ก็มีบ้าง
จะเรียนจบปะเนี่ย
ถ้าเปลี่ยนอะไรได้หนึ่งอยากจะเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนอะไรได้หนึ่งอย่างเหรอ อยากเปลี่ยนหัวใจ
เป็นหัวใจ ทำไมคนเราหน้าตาดีแล้วนิสัยแย่
นั่นสินะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ส่วนมากเห็นแต่คน
เสียงสักโคตรดัง
มันมันพูดไม่ได้อ่ะ
เหมือนจะบ่เครียดนะกูก็แอบเครียดอยู่นะ
มันเป็นนิสัยแต่ละคนมันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาหรือรูปร่างอ่ะ
ความมืดกลัวความมืดไหม
ความมืดไม่กลัวค่ะชอบปิดไฟนอน
กลัวแมลงสาบหรือเปล่า
แมลงสาบก็ไม่กลัวค่ะ
เวลาคุณ เวลาว่างคุณจะทำอะไร
เวลาว่างเหรอ
อืม
อืมดู TikTok
อยากแต่งงานไหม
อยากแต่งงานไหมไม่อยากแต่งค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้เราต้องจากโลกนี้ไปจะทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้าย
ถ้าพรุ่งนี้ต้องจากโลกนี้ไป
อืม
อยากบอกรักคนคนหนึ่ง
เอ๊ะเอ๊ะแต่มันขัดแย้งกับข้อที่เราถามไปนะว่าเป็นคนที่ชอบหรือเปล่า ต่อไปนะคะคำถามที่เจ็ดสิบสิ่งที่คิดว่าเป็นข้อผิดพลาดที่สุดในชีวิต
ข้อผิดพลาดที่สุดในชีวิต
อืม
ก็ ไม่รู้อ่ะที่ผ่านมาเราทำเต็มที่ทุกอย่าง เราไม่เคยที่จะเสียใจหรือเสียดายอะไรเลย
ก็คือแบบไม่มีไม่มี
ให้นั่นแหละ
รายการทีวีที่ชอบดูมากที่สุด
เขาบ่เครียดบ่มีเรื่องเครียดกันเลยกะ <laughs> พวกเขาอย่างว่า
อะไรนะร้องข้ามกำแพงปะ
enjoy กับชีวิตแต่ว่า
ฮะ
ร้องข้ามกำแพง
ฟังนี่ก็คือจะตายละ
หรอครับ อืม เรื่องอะไรที่คุณดีใจที่สุดในตอนนี้
ที่ดีใจที่สุดในตอนนี้เหรอตอนนี้ยังไม่มีอ่ะ
เพลงอะไรที่คุณชอบร้อง
เพลงที่ชอบร้อง
อืม
เมื่อไรนะที่เธอจะกลับมา
เนี่ยอันนี้คือการให้กำลังใจกัน
ตัว
จะให้แต่
ตัวการ์ตูนชายที่คุณชอบมากที่สุดตัวการ์ตูนที่เป็นผู้ชาย
ตัวการ์ตูนที่เป็นผู้ชาย มาริโอไหม
อ๋อแล้วก็ตัวการ์ตูนที่เป็นผู้หญิงล่ะ
ผู้หญิงเหรอเราชอบ เจ้าหญิงนิทรา
สุนัขพันธุ์อะไรที่ชอบมากที่สุด
เราไม่ชอบสัตว์อ่ะ
ชอบดูหนังไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยถ้าชอบชอบดูแนวไหน
ถ้าชอบเหรอชอบดูหนังตลก
การ์ตูนล่ะชอบดูไหม
การ์ตูน ไม่ค่อยดูอ่ะ
ชอบขับรถยนต์หรือเปล่า
ก็บางครั้ง ชอบชอบเป็นคนนั่งมากกว่าไม่ชอบขับ
ตอนนี้ อ่า คำถามซ้ำอ่ะแป๊บนึงนะ
คำถามที่เท่าไหร่แล้วคุณ
แปดสิบเอ็ดละแต่มันซ้ำตอนนี้คุณใส่แว่นอยู่ไหมมันซ้ำไปไงเคยถามแล้ว
อืม
แปดสิบสองคุณคิดว่าคุณหน้าตาดีไหม
ก็ระดับหนึ่งอะเนาะ
นักแสดงชายสุดโปรดของคุณคือใคร
<laughs> มาริโอค่ะหนึ่งเดียวในใจ
นักแสดงฝ่ายหญิงล่ะ
ยาย่าค่ะ
นักร้องผู้หญิงล่ะที่ชอบ
นักร้องผู้หญิงเหรอ
อืม
อืมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่อะไม่รู้
นักร้องชายล่ะมีไหม
ไม่อะ
ชอบเพลงแนวไหนมากที่สุด
เพลง ชอบแบบเพื่อชีวิต
คุณ ใช้อินเทอร์เน็ตกับอะไรมากมากที่สุด
YouTube ค่ะ
คุณอยากไปประเทศอะไรมากที่สุด
อยากไปประเทศเหรออยากไปเที่ยวพม่าค่ะ
ถ้าทั้งชีวิต ถ้าทั้งชีวิตอะอกหักตลอดจะรู้สึกยังไง
ก็ไม่มีดีกว่าความรักเป็นตัวถ่วงของชีวิตเฉย
ข้อดีของตัวเองที่คิดว่าดีคืออะไร
ๆข้อดีเหรอ
อืม
ยิ้มง่ายค่ะมาเจอคนที่เกลียดก็ยิ้มค่ะ
<laughs>
มันเดินผ่านแฟนเก่ามากับแฟนใหม่ที่มันแอบคบกันก็ยิ้มค่ะ
และข้อเสียล่ะ
ข้อเสียเหรอ
อืม
กูนั่งมุมเดิมอยู่
อืม
อย่าเพิ่งถ่ายแป๊บนึง ย้ายไปโต๊ะใหญ่
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ย้ายไปโต๊ะใหญ่ โต๊ะเดิม
อ่ะอีกคำถามที่อะไรแล้วคะ
ต่อไปอันนี้ไงข้อเสียไงที่ไม่ตอบเลย
ไม่รู้ค่ะต้องไปถามคนอื่น
แล้วตอนนี้คุณสูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบกว่าไม่บอก
คุณผมสั้นหรือผมยาวแล้วก็สีอะไรตอนเนี้ยสีผม
เออดูสีไม่ได้ค่ะเพราะว่า <laughs> ทำมั่ว
ยก ยกแก้วน้ำมาให้หน่อยได้ไหมอะ เอาเถอะ
แล้วคุณอยากจะพูดอะไรกับคนที่
อุ้ยกางเกงกางเกงสั้นกางเกงสั้น
ตอบคำถามนี้ไหม
<laughs> ไม่รู้ว่า คำถามที่อะไรคะ
เก้าสิบแปดละ
เก้าสิบ
อุ้ยเหนียง
จากเก้าสิบ
แปดแล้วทุกคน
ออก
เจ็ด จากข้อเก้าสิบเจ็ด จากข้อเก้าสิบเจ็ดนะคุณอยากจะพูดอะไรล่ะ
แก้วกลัว
กับคนที่ถาม
อยากจะพูดอะไรกับคนที่ถามเหรอโอ้ถามเยอะจังเลยค่ะ
กับคนที่ แล้วคุณจะมีคนอ่านไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่งร้อยอยากอยากพูดอะไรทิ้งท้ายไหม
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของ ของเราด้วยนะเอ้ยเราจำชื่อช่องไม่ได้
เดี๋ยวแปะไว้
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนช่องใหม่อยู่ทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคอนเทนต์นี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะ